ค่ะนี่ก็พามาชงนะคะ เครื่องดื่มก่อนนอนที่คู่แบบว่าทั้งแบบปังมากนะคะ คู่ปังของเราก่อนนอนนะคะ ก็คือวิตามินซีตัวนี้ค่ะสแลนด้าดริงตัวนี้เลยนะคะบอกว่าปังมากแล้วก็ผิวดีผิวนุ่มลื่นดีมากเลยนะคะ พร้อมกับตัวดีท็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันชงยังไงเอ่ยนะคะ มันชงยังไงที่แบบว่าได้ทั้งความอร่อยและก็สุขภาพดีๆนะคะ ก็จะบอกว่าเราเตรียมน้ำเย็นๆไว้นะคะ 250 ml นะจ๊ะ เป็นแบบนี้นะคะ ปริมาณเราตวงให้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็เนื่องจากเราใช้มือในการถือกล้องนะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาเทให้ดูก่อนค่ะว่านี่ค่ะ นี่คือผงของตัว เพอร์พีชไฟเบอร์ นะคะ หลังจากใส่ เพอร์พีชไฟเบอร์ ไปแล้วนะคะ คุณสามารถใส่ตัว Slender Drink หรือวิตามินซีลงไปได้เลยค่ะ วิตามินซีกล่องนี้เลยค่ะ วิตามินซีเติมลงไปนะคะ วันนี้ที่มีแก้วที่เป็นสเกลมาให้แบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่าไม่ได้ใส่อะไรที่ต่างไปจากที่บอกเลยนะจ๊ะ นี่จะบอกว่าสัปดาห์เดียวค่ะ น้ำหนักลดไปเลย 3 โลนะคะ จากคู่นี้เลย 3 โลเลยคุณ น้ำหนักลดไป 3 โลไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ ลองดูค่ะ คู่นี้เลย แล้วถ้าใครอยากจะได้ความแบบว่าเหมือนพวกน้ำผลไม้นุ่มๆนะ เราแนะนำเกลือชมพูค่ะอ่ะ อย่างที่เคยบอกเอาช้อนไปแตะนิดนึง นี่แตะนิดนึง นิดนึง จะบอกว่าครึ่งช้อนชาก็ไม่ได้ อันนี้คือช้อนไซช้อนชานะคะ นิดเดียวค่ะ นิดเดียว แล้วก็ใส่ผสมลงไปในน้ำ Slender Drink แล้วก็ เพอร์พีชไฟเบอร์ นะคะ จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ลองไปทำดูแบบอร่อยมากค่ะคุณ เนี่ย คู่นี้เลย คู่นี้เลย อร่อยไม่จกตา อร่อยมาก บางคนชงกับโซดาที่พี่แนะนำเนาะ ชอบไปแล้วนะคะ บางคนชงกับโซดา love ไปแล้ว และเพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการดื่มนะคะ จะบอกว่า ชงดื่มแบบนี้เสร็จนะคะ น้ำสัก1แก้ว หรืออีกเท่านึงของอันนี้ค่ะ 250 ml ค่ะ ดื่มเข้าไปค่ะ รับรองว่า เดือนหนึ่งเนี่ยเพื่อนทักแน่นอนว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมาผิวสวยแล้วก็ผอมลงนะคะ คู่นี้เลย โคตรแบบว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆนะคะ เกลือชมพูสีมันไม่ได้ชมพูมากนะคะ สีจะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่แหละ love มากสำหรับเซตนี้ค่ะ ลอง ต้องลอง ต้องลอง เนี่ยละลายง่าย ละลายหมดแล้วจ้ะ เกลือ เกลือ นี่ที่เหลือเราคนเกลือกันอยู่นะคะ หรือใครถนัดแบบ shake นะคะ เป็นขวด shake ก็ได้ แต่สัดส่วนก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ย 1แก้ว แก้วนี้ก็จะจุประมาณ 300 ml ค่ะ แต่ว่าในที่นี้ นี่เราใส่น้ำ 250 ml นะ เมื่อกี้เราตวงกับแก้วอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฟินมาก เขาผอมกันเยอะแล้วนะ สูตรเนี้ย